ขั้นตอนการแก้ไขโปรแกรม Error ตอนเปิดตารางนัด เริ่มจากคลิกขวาที่ไอคอน อี แซด สีทอง เลือก Property คลิกที่ Open File Location ดับเบิลคลิกที่ Data ด้านซ้ายหาคำว่า Daily With ถ้าไม่มีให้คลิกแถบด้านบน เลือกตาราง ถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า Table ดับเบิลคลิกที่ Daily With แก้ไขตัวเลขให้เป็น ห้าพัน หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น ปิด Data และปิดทั้งหมด เปิดโปรแกรมตามปกติ ก็จะสามารถเปิดตารางนัดได้ตามปกติครับ